สบายดีดีมีแห้งครับพี่น้องครับ ผมบ่ายสามครึ่งครับย่างไปถ้าพี่น้องย่างไปเบิ่งยายไล่รุ่นเลขก่อนครับนี่ใกล้สิออกแล้วสิห้องไว้ไว้อยู่ไสเนาะบัดนี้นะอยู่ในรถบ่บ่คือไปอยู่ไสบ่บ่อยู่รถดอกรถมันจอดตากแดดโพดรถก็บ่ได้สตาร์ทเครื่องเด้บ่เห็นอยู่ไสบ่ห่าแดกดากไปไสล่ะเฒ่าผีปอบข่อยหาเจ้าอยู่นี่แล้วรุ่นเลขกับยายไล่กันเนี่ยเพิ่นกำลังรุ่นคือกัน
สองเก้าเก้า
ครับพอแหลมสองสี่เก้าเก้า
สอง
เนาะมาคือส่งยินแต่สองเก้าเก้าพะนะ
ฮะ
โอ้ยคือส่งยินแท้ดอกม่วงอันนี้แซ่บๆเลยพอดอกม่วงสามฤดู
มาแล้วครับสองเก้าเก้าโอ้ยสองเก้าเจ็ดกระบอกเนาะ
แซ่บเลย โอ้โหไม่เกิดยิ่งกันสนั้นสนั้นด้วย
อุ้ย ยังล่ะ แปดสอง
ใช่เขมรไหมใช่เขมรไหมยิงคนไทยใช่ไหมเนี่ย ใช่เขมรไหมไม่ใช่เขมรนะโอ้ไม่แมนกันแล้วไป <laughs> เออคนไทยนะ
มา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 เจ็ดเจ็ดสองสี่เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด
นี่พอแหลมเล่ารุ่นเลย
ยกขึ้นมึงดูยกขึ้นมึงดู
เอาเหลือขึ้นรุ่นใบเดียวนะ
หันหน้ามาพี่ หันหน้ามาพี่หันหน้าเจ้านี่แหม
หันหน้าคนไหม
หันมาพี่ เออ
หันหน้าคนไหมหันแตาหน้าเรียกว่า
เออ
อ๋อสี่เจ็ดเจ็ดพระเรียกเพิ่นน่ะ
มามาพยาบาลมาเฮาโอ้โห
อืม หยังเนี่ยนี่ โอ้โห ยังไม่เถอะข้างหลังสิบ่นี่
แมนแมนแมน
เลขข้างหลังเลขไทายเลขไทาย
บ่บ่อันเลขท้ายสามตัว
ข้างหลังพะนะข้อยก็บอกว่าถือคือล่มนี้แต่บัดนี้
คำเลยเด้
นี่หันก็บางอย่างฮ้อนว่าซั่นโอ้หมากอันนี้ไหม
อย่าเบาดังเด้อทั้งพุ่นเด้อ
ซ้ำมากินนี่
สี่เจ็ดเจ็ด
เจ็ดสามหก
สิบสามหก
อย่าเบาดังเด้อมันออกหยังเด้อทั้งนั้นเด้อ
ออกหยังกระทางหามบอก
ห้ามบอกกันเด้อ
สิเบิ่งเอา เจ็ดสามหก
ห้ามบอกกันบอสิซื้อเองอาสันเอา
เจ็ดสามหกครับ
มามาอย่าเบาดังเด้อทั้งนั้นเด้อพอแล้วมาแม่ลุกขึ้นลุกขึ้น
เอาต่อไป ต่อไปแล้วครับข้างล่างครับข้างล่าง
มามามา ท่านออก มันบอกดอกเหล็กสี่เจ็ดมันดังโพด
ผมว่าอยู่
อืมบอก
แต่ว่ามันสิออก41แทนได้บ่นี่พ่อ
นะ
มันสิออก41แทนบ่
นี่ไงบริซื้อเลย
เอาเอา เอา
ให้ว่าวันบอกพ่อฟังอยู่
บ่
เอาเนาะ
บ่ว่าบ่ว่าเอาจีซะนะเป็นหุ่นซะเหรอ
มัน โตมันดังเนาะ โตมันดังมันบ่ออก
มากลางหุ้น
มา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 กิ่งมาเฮีย
หยัง
อีพ่อเงียงหูฟังบ่พ่อ
อย่าปากเด้อทั้งคน
หน้าที่รุ่นเลขพี่น้องหน้าที่รุ่นเลขอย่าปากไปนะมีแต่มีแต่เจ้าของห้างห้องกากๆอยู่ไม่พูดเขาบ่ทันว่าหยังอยู่
ฮะหัวปากเลย
บอกหยังกระซ้ำห้ามพูดห้ามพูด
เฮ้ยพอแล้วเต้นแล้วเตรียมตัวเต้นแล้ว
เออพอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เต้นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าปากนะแบ่งเด้ออีกกิโลน
ห้ามห้ามพูด
เออ
สิไปรอดบ่มื้อนี้
เออมันสิรอดบ่
จะไปไหนรอด
ไปไหนรอด
กูจะไปกลางดังพะนะ
รางวัลมาแล้ว
ห้ามพูด
สอง
ศูนย์หก
ศูนย์หกหกกับเก้าคือเก่านี่พอ
เลขอุ้งอิงอีหลี เลขอุ้งอิงออก
อุ้ย
เก้าหกศูนย์
ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าหก
สื่อศูนย์เจ็ดเนี่ย
ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าหกศูนย์หรือว่าแปดหกศูนย์
เออเก้าหกศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์
ไปไกลเลยเจ็ดสี่
มีไผสื่อเลย
เลขทะเบียนบ้านใหม่
ไม่เจ็ดสี่มันออกบนเมื่อวาน
บอกแม่งแม่งมึงปิดโทรศัพท์เคียงนั่นเลย
ฮะ
ปิดโทรศัพท์เคียงนั่นไว้
เลขอุ้งอิง มา
ปิดไว้ปิดไว้ออกหยังกระซ้ำห้ามพูด
เลขอุ้งอิงจริงๆเลยเขาซื้อแต่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
ก็แม่งเหยียบมันเหยียบมันถวย
ว่ามอไซค์มาจอดอยู่นี่แหม
ตำหุ้งมาแล้ว
เออยายน่ะเราตบถ่ายเนาะ
นี่ยัง
ศูนย์ศูนย์แปด
เรามาศูนย์
เออนั่น
เก้าหกศูนย์หรือ
หกเนาะ
นั่นบอกซื้ออยู่ในนี่ก็ถือเจ้าของว่า
ศูนย์ศูนย์เก้าแปด
เออ
โอ้ยถือแต่ศูนย์เจ็ด
แม่ง
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
ไม่เนาะ
ศูนย์หกขนาดศูนย์เก่าก็บอก
ศูนย์
ก็ว่าอยู่ได้มื้อแลงนี่
ศูนย์เจ็ดก็บอก
ศูนย์
อย่าลืมเด้อหน้าหัน
ศูนย์ศูนย์แปดเก้าหกศูนย์เลยเนาะ
ได้ล่ะ เราต้องมาหาเจ้าล่ะ
บรรยากาศลุ้นเลข
เออ
ตบแต่ถ่ายว่าใส่อยู่เนาะ
เลขวิ่งออกคักขัก
ที่พ่อถามศูนย์ศูนย์แปดเก้าหกศูนย์หรือหรือศูนย์ศูนย์เก้าแปดหกศูนย์นี่แหละ
แมน ศูนย์ศูนย์แปดเก้าหกศูนย์หกโตเลยนั่งบอกฮะ
เออนั่นแหละ เออ
มันคือบ่เห็นนำหมู่ข้อยไปเฮ็ดหยังอยู่ไส
เป็นไหนหกหนึ่ง
โอ้เห็นเขาทายอยู่อุดรไหม
หกศูนย์เหรียญกีฬาถือว่าคอยบ่ซื้อเลย
นั่นดิ
มันหลายโตโหด
ยิ้มเปื่อยๆอีกแล้วทางหุ่น
ฮะ
ศูนย์หก
บักแบ่งมึงจะเบาบักงัวเอ้ยกูเลย
สู้หูผู้ยังเขาไว้เลยแม่จวกเจ็ดซี่เขาไว้หันหลาแล้วสิฟังเอง
เออ
โอ้ยปวดขา
ศูนย์
บาสอุ้งอิงบอกแปดศูนย์ศูนย์แปดเก้าหกศูนย์
ศูนย์
แม่กุ้งถึงไรเนาะ
ในการรุ่นเลข
โอ้ยปวดขา มาตามกับพันคุณพันนี่นี่
สอง พันคูณสองพัน
มาโคกเต็มตีน
เต็มเต็ม หกเจ้าหกหนึ่งหกศูนย์มาออกทีละ
เออมา
มาแล้ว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 
นี่พี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
ซ้อมไว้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 
มาแล้วเก้า
สอง
เออเออเออ
เก้าสอง
เก้าสองออก
เก้าสอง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 เก้า
เก้าสอง ออก ออกอีกแล้วเก้าสองรถตู้พยาการใส่ออกอีกแล้วพี่น้อง
เอาไม่ไม่ถูกสามตัวเหรอ
สอง ฮะ
สามเก้าสอง
เขาซื้อยังเหรอ
เขาก็ต้องเจ็ดเก้าสองตัวของเจ้าศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสองมา
เขาซื้อ เขาซื้อ มันออกยังนี่
ออกเก้าสามเก้าสอง
สามเก้า
โอ้ยเก้าสองได้อยู่คนมาเก้าสองเก้าสองได้อยู่สี่ห้าร้อยนี่ละ
อันนั้น
คนมาคนซื้อเก้าเจ็ดหลาย
ตายลงเป็น
เก้าสองวันนะคะแล้วก็สิได้หลายเด้
แมน
ตายลงเป็นปลาบ่เจ็ดสี่อะ
เป็นย่างไดบัตรเจ็ดสี่
ฮะเดี๋ยวก็
เก้าสองพะนะ
เจ็ดสี่
เจ็ดสีตากละ
ตายลงเป็นปลาเลยเจ็ดสี่เลขดังพะนะ
กี่วันแล้วมันมันไปมันมันมามันมาค่ะโคตร
เลข เลขดังเลขอันพะนะเจ็ดสี่อะ
ได้อยู่ดอก
เออเออ
ตายเลขปะ
โอ้หลอดตาย
ที่เดิมเนาะพี่บอล
หลอดตาย หลอดตาย
ที่เดิม
เอาเป็นยังไงพอคือบ่พูดบ่จ๋าออกเอ้ยเผยมาจ๋ากันเนี่ย
เออ
อันว่าสามเจ็ดสองก็ไพ่นู่นเลย
โอ้เนี่ย
ถึงถึงกับสตันข่อยได้คลิปเด็ดเลย
สามเจ็ดสองอะ
ไหนไหนส่งมาให้ไหนอยบอล
ข่อยได้ข่อยได้คลิปเด็ดเลยถึงกับสตันไปข้าวหนึงเลยยังดีใจ
เออ ไหน เก้าสอง
เอาเพิ่นกำลังสับสนว่าเพิ่นกำลังสับสนว่าโอ๊ยถ้ากูซื้องวดถึงวันนี้วะ
สามเก้าเอียงกับสองเก้าสี่สามเจ็ดสอง
ถึงกับสตันไปพักหนึ่ง
ส่งไปในจิโร่มึงโลกอะไรอยากโลกเองไหม
สามเก้า
เดี๋ยว
เอา
สองพอนะ
ให้ครับ
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผมหมานหมานเฮงๆจ้า
ปิดเถอะปิดเถอะ
ถึงกับสตัน
กินน้ำผู้ใดใส่น้ำผู้มีตัวบัดเนี่ยให้บอกมันมาถือเจ้าของอะ
คอยอัน
พอเอาไปตรวจก่อน
ป้าดบ้านน้องโขคือสิ
ตายเลขตายหมดบ้านคอยว่าแล้วคอยได้ยินนะเลขหมู่นี่
แม่นกี่กะว่า
คันเลขมาส่งนี่กันคอยได้ยินบ่บ่มีออกบ่มีเกิด
หล่น หล่นมันจะได้จักลอยอีก
ตายหมด
โอ้ยใจพ่อเลยโอ้ยลอย
ถึงกันนี่แล้วแล้วห้องห้องจนดากสวดบ่ถึงน้ำหมูดอก
ซื้ออยู่แต่บ่กลับ
เงิน
ซื้อเก้าศูนย์มันออก
โอ้ห้าร้อยเต็มเต็มสามตัวอะไรไม่มีหรอ
ซื้อเก้าศูนย์ ลืมกลับไปซื้อศูนย์หก
สามตัวที่ซื้อสามตัวที่ศูนย์เจ็ดเก้า
เอา
เห็นไหมมันจะออกบอกแล้วบอกแล้ว
ผู้โศกกับโศกผู้หมานกับหมานอยู่คือเก่านั่นแหละพี่น้อง
เหลือ
สามของอีพ่อสามเจ็ดสี่แม่นบ่
เหลือ เจ็ดศูนย์ กับเอาออกพูดแล้วนี่เก้าสองกับเจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้า
แม่นบ่
มันก็ออกอยู่นี่เนาะ
มาโอ้ยได้
มันก็ออกวนแต่อยู่นี่เนาะว่า
วันส่งมาได้วัน
ก็ออกวนแต่ทะเบียนรถเล่าอีหลีเด้
โอ้ยหลอดตายแล้วมัน
บรรยากาศรุ่นเลขพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องอะไรครับพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีบ๊ายบายปูนปูน
ถึงกับสตันครับสตันไปพักหนึ่ง ผู้ใด